ทำไมคนเราจึงหนีความทุกข์ บางคนหนีไปในความเงียบ บางคนหนีไปในเสียงเพลง บางคนหนีไปไกลถึงขนาดไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ การหนีอาจให้ความรู้สึกว่าปลอดภัยชั่วขณะ เหมือนเด็กเล็กที่หลบอยู่ใต้ผ้าห่มแล้วคิดว่าไม่มีใครมองเห็น แต่ในความเป็นจริงปัญหาและความทุกข์ยังอยู่ตรงนั้น ไม่เคยจากไปไหนมีเพียงเราที่เบือนหน้าหนี ไม่กล้ามองไม่กล้าเข้าไปแตะเพราะกลัวจะยิ่งเจ็บ แต่แท้จริงแล้วความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู มันเป็นแค่สัญญาณบอกว่า มีบางอย่างในใจเรากำลังต้องการการเข้าใจ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้ชี้ทางให้หนีทุกข์ แต่ท่านชี้ทางให้เข้าใจทุกข์ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงทำเป็นสิ่งแรกหลังตรัสรู้ คือทรงพิจารณาความจริงของชีวิตผ่านสิ่งที่เรียกว่า อริยสัจสี่ เริ่มจากการมองทุกข์อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพื่อจมปลักอยู่ในทุกข์ แต่เพื่อเข้าใจว่าทุกข์นั้นเกิดจากอะไร แล้วควรทำอย่างไรให้ดับสิ้นไปอย่างแท้จริง ลองจินตนาการว่าเรากำลังปวดฟันอย่างหนัก หากหนีไปดูหนังไปกินของอร่อยไปเที่ยวทะเล อาจทำให้ลืมความปวดชั่วขณะ แต่พอกลับมาถึงบ้าน ความปวดก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะต้นเหตุของความปวดยังไม่ได้ถูกจัดการ ความทุกข์ก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความผิดหวัง ความสูญเสีย ความกลัว ความโกรธ มันเหมือนเสียงเตือนจากภายใน ว่ามีบางอย่างในใจเรายังไม่เข้าใจ ยังไม่ยอมรับ ยังไม่ปล่อยวาง การจะพ้นจากทุกอย่างแท้จริง ไม่ใช่การทำให้ความทุกข์หายไป แต่คือการเรียนรู้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไร โดยไม่ถูกรบกวนจากมันอีกต่อไป นิพพานในทางธรรมะไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่ดินแดนลึกลับ แต่เป็นสภาวะของใจที่เย็นลงดับแล้วจากไฟแห่งความยึดมั่นถือมั่น เหมือนกับไฟในเตาผิง ถ้าเราเติมฟืนมันก็ลุกโชน แต่ถ้าหยุดเติม มันก็ค่อยๆดับลง ในใจเราก็มีไฟเช่นนั้น ไฟของความอยาก ไฟของความไม่พอใจ ไฟของความไม่รู้ ทุกครั้งที่เราคิดว่าต้องได้ดั่งใจไฟนั้นจะโหมขึ้น ทุกครั้งที่เราคิดว่าไม่อยากเจอสิ่งนี้ไฟนั้นจะยิ่งแรง ทุกครั้งที่เราปฏิเสธความจริงไฟนั้นจะลุกท่วมจิตใจ แต่เมื่อใดที่เราเริ่มเข้าใจความจริงว่าสรรพสิ่งไม่เที่ยง เมื่อใดที่เราเริ่มยอมรับว่าสิ่งใดเกิดขึ้นก็ต้องดับไป เมื่อใดที่เราเริ่มปล่อยวางการอยากให้เป็นตามใจ ไฟนั้นจะค่อยๆดับลงเอง จิตที่ดับจากไฟเหล่านั้นคือจิตที่เข้าถึงนิพพาน นิพพานไม่ได้หมายถึงไม่รู้สึกอะไรเลย แต่คือการรู้สึก โดยไม่ทุกข์กับความรู้สึกนั้นอีกต่อไป ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนคนที่เดินตากฝน ถ้ายังยึดว่าฝนไม่ควรตกก็จะโมโหหงุดหงิด แต่ถ้ารู้ว่าฝนตกก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็จะเดินต่อไปโดยไม่ทุกข์แม้เปียกก็ไม่บ่น แค่ทำใจให้ว่างหาร่มหรือเดินให้เร็วขึ้น ไม่เสียพลังไปกับการโต้เถียงกับฝน ชีวิตก็เช่นกัน ไม่มีใครห้ามไม่ให้ฝนตกในชีวิตเรา แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่เปียกในใจ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้หนีไปจากโลก แต่ทรงสอนให้เข้าใจโลก ไม่ใช่เข้าใจด้วยความรู้ แต่เข้าใจด้วยใจที่สงบ เห็นตามจริง เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความไม่เที่ยงอย่างไม่โกรธไม่กลัวไม่เกลียด ลองนึกถึงคนที่เคยทำให้เราทุกข์มาก ถ้าเรายังยึดถือความเจ็บปวด ยังย้อนคิดว่าทำไมเขาทำกับเราอย่างนั้น ใจเราจะยังร้อนอยู่เหมือนน้ำเดือดที่ไม่มีวันเย็น แต่ถ้าเรากลับมาดูใจของเราเอง มองว่าเขาก็เป็นมนุษย์ที่มีความไม่รู้มีความกลัวมีความเจ็บปวดในแบบของเขา เมื่อใจเริ่มเข้าใจความเกลียดจะค่อยๆจาง เมื่อใจไม่เติมไฟความร้อนก็หายไปเอง นี่ไม่ใช่การให้อภัย เพราะต้องทำ แต่เป็นการให้อภัย เพราะเข้าใจว่า การไม่ให้อภัยทำให้เราเป็นทุกข์เอง คนที่เข้าถึงนิพพานจึงไม่ใช่คนที่หนีโลก แต่คือคนที่เข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง จนไม่ทุกข์ไปกับโลกอีกต่อไป ลองพิจารณาชีวิตตัวเอง ว่าความทุกข์ใดที่เรายังพยายามหนี ความกลัวใดที่เรายังไม่กล้ามองตรงๆ ความเจ็บใดที่เรายังยึดไว้แน่น อาจถึงเวลาแล้วที่เราจะวางมันลง ไม่ใช่ด้วยการฝืนใจ แต่ด้วยการเข้าใจมันจริงๆ ใจที่เข้าใจย่อมไม่ทุกข์ ใจที่วางได้ย่อมเย็น ใจที่ไม่ยึดย่อมเป็นอิสระ เมื่อใจถึงอิสรภาพนั้นนั่นคือประตูของนิพพาน ไม่มีเสียงระฆังดัง ไม่มีดอกไม้โปรย ไม่มีแสงสีทอง มีเพียงใจที่นิ่ง ใจที่ไม่เร่าร้อน ใจที่เข้าใจความจริง และไม่ทุกข์กับมันอีกต่อไป ขอให้ทุกก้าวที่เดินไป เป็นก้าวที่ไม่หนีทุกข์ แต่เป็นก้าวที่เข้าใจมันทีละน้อย จนวันหนึ่ง ใจจะหยุดดิ้น แล้วได้พบกับนิพพานในหัวใจตนเอง หากมองให้ชัดขึ้น จะพบว่าสิ่งที่ทำให้ใจเป็นทุกข์จริงๆ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างนอก แต่อยู่ที่วิธีที่ใจของเราไปจับมัน เวลาถูกใครดูถูกเราไม่ได้เจ็บเพราะคำพูดของเขา แต่เจ็บเพราะเราเชื่อคำนั้น แล้วตีคุณค่าของตัวเองตามที่เขาพูด เวลาสูญเสียของรักเราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งนั้นจากไป แต่ทุกข์เพราะเราไม่ยอมรับว่ามันจากไปได้จริงๆ ใจยังดึงยังรั้งยังหวงแหน ความทุกข์ไม่ใช่แค่ผลของความผิดหวัง แต่มักเกิดจากความไม่ยอมรับในความจริง เราถูกสอนให้อยากได้สิ่งที่ดีอยากมีชีวิตที่สมบูรณ์ อยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้วิ่งตามความพอใจ ท่านสอนให้เข้าใจว่าความพอใจ และไม่พอใจคือสิ่งที่แปรปรวน วันนี้ได้วันนี้พอใจ พรุ่งนี้เสียพรุ่งนี้ไม่พอใจ แล้วเราจะเป็นสุขจริงได้อย่างไร ถ้ายังผูกใจไว้กับสิ่งที่ผันผวน ชีวิตคนเราเหมือนล่องเรืออยู่กลางทะเล บางวันคลื่นสงบบางวันพายุแรง เรือที่แข็งแรงไม่ใช่เรือที่ไม่เจอพายุ แต่คือเรือที่รู้วิธีตั้งเสาให้มั่นบังคับทิศให้ถูก ใจที่มั่นคงก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้หมายถึงไม่เจอปัญหา แต่คือใจที่เข้าใจธรรมชาติของปัญหา และไม่หลงกลความปรุงแต่งของมัน หลายคนคิดว่านิพพานเป็นเรื่องของนักบวชเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงนิพพานคือสิ่งที่เข้าถึงได้ในจิตของทุกคน ไม่ต้องไปหาที่ไหน ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนา ไม่ต้องละทางโลก แค่เปลี่ยนวิธีมอง แค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกอย่างรู้ทัน แค่หยุดต่อสู้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องสู้ เช่นเมื่อลูกดื้อเราอาจหงุดหงิด แต่ถ้าเข้าใจว่าเด็กยังไม่รู้ยังเรียนรู้ไม่พอใจจะอ่อนลง ไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตี แต่รู้จักพูดด้วยความเมตตา นั่นคือการดับทุกอย่างหนึ่ง โดยไม่หนีไปจากปัญหา หรือในเวลาที่งานผิดพลาดถูกตำหนิเราอาจรู้สึกด้อยค่า แต่หากเข้าใจว่าความผิดพลาดคือครู ใจจะไม่อ่อนแอไม่ท้อถอย แต่จะลุกขึ้นมาเรียนรู้ใหม่อย่างไม่ทุกข์จนหมดแรง ใจที่เข้าถึงนิพพานไม่ใช่ใจที่ไม่รู้สึก แต่เป็นใจที่รู้สึกทุกอย่างได้ โดยไม่ยึดติด เหมือนภูเขาใหญ่ไม่ว่าฝนจะตก ฟ้าจะร้องลมจะพัดแรงแค่ไหน ก็ยังตั้งอยู่ตรงนั้น เพราะภูเขาไม่ต่อต้านสิ่งที่ผ่านเข้ามา แต่ยืนนิ่งอยู่กับที่เข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง นิพพานอยู่ตรงนั้นเอง ไม่ใช่การหลุดพ้นจากโลก แต่คือหลุดพ้นจากการดิ้นรนในใจ คำว่าดับในพุทธธรรมไม่ใช่ความตาย แต่คือการดับความเร่าร้อนของใจ ใจที่ไม่เร่าร้อนด้วยความอยากความโกรธความกลัวความหลง คือใจที่เย็นและเป็นอิสระ เราทุกคนมีโอกาสเข้าถึงความเย็นนั้น ไม่ต้องรอให้บวชไม่ต้องรอให้หมดภาระ แค่วันนี้ เริ่มหันกลับมาดูใจตัวเอง พิจารณาสิ่งที่เป็นทุกข์ในใจ แล้วหยุดโทษคนอื่นหยุดหนีหยุดผลักไส ให้เวลาตัวเองนั่งเงียบๆฟังเสียงของใจ เพราะเสียงแห่งนิพพานไม่ดังกึกก้อง แต่มาในความนิ่งเงียบ มาในจังหวะที่เราไม่ดิ้น ไม่ฝืน ไม่ต่อต้านอะไรเลย บางทีเพียงวางใจให้สงบ ความเข้าใจจะค่อยๆผลิออก เหมือนดอกไม้ที่ไม่ต้องฝืนบาน แต่บานเองในเวลาที่สมควร นิพพานก็เช่นนั้น ไม่ใช่เป้าหมายสุดขอบฟ้า แต่อยู่ใกล้เพียงใจที่ไม่ยึด อยู่ตรงที่ที่ใจยอมรับความจริงโดยไม่เศร้าโศก อยู่ตรงที่ที่ความวุ่นวายในใจได้หยุดลง อย่างเรียบง่าย แต่ก่อนที่ใจจะถึงความสงบเช่นนั้นได้จริง ต้องมีช่วงหนึ่งที่ใจต้องยอมเจ็บต้องยอมเปิดตา ต้องยอมเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อยากรับรู้ เหมือนคนที่เคยวิ่งหนีเงาของตัวเอง ยิ่งวิ่งเงายิ่งตาม แต่เมื่อหยุดนิ่งยืนหันกลับไปมอง จึงได้รู้ว่าเงานั้นไม่มีฤทธิ์อะไรเลย มีแต่เราที่กลัวเงา ทั้งที่มันคือสิ่งที่ไม่มีเนื้อไม่มีแก่น ทุกข์ในใจก็คล้ายกัน เมื่อยังไม่กล้ามองมันเหมือนยักษ์ใหญ่ แต่เมื่อมองด้วยใจที่นิ่งพอเราจะเห็นว่า ทุกข์นั้นเกิดจากการปรุงแต่งความเข้าใจผิดความไม่รู้ เมื่อความเข้าใจเกิดขึ้นความทุกข์ก็หมดแรง ลองนึกถึงการนั่งดูฟองสบู่ลอยในอากาศ ตอนแรกมันดูสวยดูน่าตื่นตา แต่พอพิจารณาอย่างใกล้ชิดจะเห็นว่าฟองสบู่นั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีแก่นไม่มีแกน มันลอยอยู่เพราะอากาศที่บางเบา และจะแตกหายไปในไม่กี่วินาที อารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเราก็เช่นกัน แม้จะดูใหญ่โตเหมือนท่วมท้น แต่หากมองอย่างเข้าใจมันก็เหมือนฟองสบู่ ลอยขึ้นมาแล้วหายไป ไม่มีอะไรควรให้เราไปยึดจนใจต้องเป็นทุกข์กับมัน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมมีความดับไป ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นคำชมคำตำหนิหรือความรู้สึกใดๆ ทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นแล้วดับไปตามเหตุปัจจัย เมื่อใจเข้าใจความจริงนี้ ใจจะไม่ตื่นตระหนกกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะได้หรือเสียไม่ว่าจะเกิดหรือดับ ใจจะเหมือนผิวน้ำที่นิ่ง แม้ใบไม้จะหล่นลงมาก็ไม่กระเพื่อมมากนัก การดำเนินชีวิตด้วยจิตที่มีนิพพานเป็นหลัก ไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีความสัมพันธ์ หรือการไม่ทำอะไรเลย แต่คือการทำทุกสิ่งด้วยใจที่ไม่หลง ไม่ดิ้นไม่ร้อน เหมือนคนที่ทำงานด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยความกลัว เหมือนคนที่รักใครสักคนด้วยใจที่ไม่ยึด ไม่หวังให้เขาเติมเต็ม แต่พร้อมยินดีแม้เขาจะเปลี่ยนไป ความรักที่เย็นลงไม่ใช่ความรักที่หมดไป แต่เป็นความรักที่หยุดเรียกร้อง หยุดคาดหวัง หยุดยึดว่าเขาต้องเป็นอย่างใจเราเสมอ ชีวิตก็เช่นกัน เมื่อใดที่เราหยุดคาดหวังให้ชีวิตไม่มีปัญหา ใจจะเปิดรับปัญหาด้วยความเข้าใจ และนั่นแหละ คือจุดที่ทุกข์ ค่อยๆดับไปทีละเล็กทีละน้อย การดับทุกข์จึงไม่ใช่เรื่องของการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่คือการมีใจที่เข้าใจในความไม่สมบูรณ์ของชีวิต ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างลงตัว ไม่ต้องรอให้ความเจ็บหาย ไม่ต้องรอให้คนเข้าใจเรา เพราะความสงบไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านั้น แต่อยู่ที่ใจเราจะเข้าใจความจริงได้แค่ไหน ลองถามตัวเองอีกครั้งว่า ทุกข์ที่เราแบกอยู่ตอนนี้ มันมาจากความจริง หรือมาจากใจที่ยังไม่ยอมรับความจริงนั้น และถ้าใช่จะวางมันลงตอนนี้เลยได้ไหม วางไม่ใช่เพราะจะได้สบาย แต่เพราะรู้ว่าการยึดไว้ไม่ช่วยให้สิ่งใดดีขึ้นเลย ใจที่ยอมวาง แม้เพียงเสี้ยววินาที จะสัมผัสได้ถึงความเบาที่ลึกจนบรรยายไม่ออก ความเบานั้นแหละคือกลิ่นแรกของนิพพาน เมื่อใจวางความโกรธลงครั้งแรก จะรู้ว่าตัวเองไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน เมื่อใจวางความกลัวลงครั้งแรก จะรู้ว่าโลกไม่ได้มืดอย่างที่เคยมอง เมื่อใจวางความคาดหวังลง จะเห็นคนตรงหน้าชัดขึ้นในแบบที่เขาเป็น และเมื่อวางได้มากขึ้น วางความยึดในตัวตน วางความยึดในอดีต วางความยึดในอนาคต วางแม้แต่ความยึดว่าจะต้องนิพพานให้ได้ เมื่อนั้นเอง นิพพานจะปรากฏในใจ โดยไม่ต้องไปหามันที่ไหนเลย เมื่อเข้าใจว่านิพพานเป็นเรื่องของใจที่สงบ เป็นภาวะของจิตที่คลายการยึดไม่ใช่เป้าหมายที่ไกลโพ้น เราจะเริ่มมองชีวิตทุกวันด้วยดวงตาใหม่ ไม่ใช่ดวงตาที่จ้องจะเปลี่ยนโลก แต่เป็นดวงตาที่เข้าใจโลกและวางใจให้พอดี ในทุกกิจวัตรประจำวัน แม้เพียงล้างจาน เดินจ่ายตลาด พูดคุยกับใคร ถ้าทำด้วยใจที่มีสติมีความอ่อนโยน เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่เข้าไปเป็นมัน ก็เป็นการฝึกใจให้เดินไปสู่นิพพานอย่างเงียบๆ ไม่ต้องมีพิธี ไม่ต้องอยู่ในป่า เพียงฝึกใจให้เบาลงวางลงรู้ทัน แม้มีคนพูดจาไม่ดีเราไม่ต้องตอบโต้ เพราะรู้ว่าคำพูดของเขาเป็นผลจากใจของเขาไม่ใช่ของเรา ใจเราจะไม่ยอมเป็นเชื้อไฟ ใจที่ไม่เผาใจตัวเองซ้ำอีกคือใจที่ดับแล้วจากความโกรธ หรือบางวันความเศร้าเกาะอยู่แน่น ไม่ต้องไล่มันไม่ต้องฝืนยิ้ม แค่รู้ว่าใจเศร้าและยอมให้มันอยู่ โดยไม่ยึด ใจที่ไม่ต่อต้านความเศร้า แต่ไม่ให้มันครอบงำ คือใจที่เริ่มเดินไปทางแห่งนิพพาน บางคนเคยบอกว่าไม่อยากรู้ธรรมะ เพราะยิ่งรู้ยิ่งทุกข์ แต่ความจริงแล้วความทุกข์ไม่ได้เกิดจากธรรมะ แต่เกิดจากการรู้ไม่ครบรู้ไม่ทั่ว หยิบธรรมะมาส่องแค่บางแง่แล้วตีความด้วยใจที่ยังไม่ยอมวาง ธรรมะที่แท้จริงไม่เพิ่มทุกข์ แต่ทำให้เห็นทุกข์ชัดขึ้น เพื่อให้วางได้ ไม่ใช่เพื่อให้เป็นคนดีอย่างตึงเครียด แต่เพื่อให้เป็นคนธรรมดาที่ทุกข์น้อยลง เพราะเข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่มากระทบ ทุกข์ที่มีก็ยังมี โลกที่เปลี่ยนก็ยังเปลี่ยน แต่ใจที่เข้าใจทุกข์ไม่วิ่งหนีไม่เกลียดไม่ปฏิเสธ จะอยู่อย่างไม่หวั่นไหว นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านิพพานเป็นสุข ไม่ใช่สุขแบบตื่นเต้น สนุกสนาน แต่เป็นสุขที่นิ่ง ลึกเย็นยั่งยืน เหมือนคนนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ในวันที่แดดแรง ไม่ใช่เพราะแดดหายไป แต่เพราะรู้จักหาที่ร่มให้ใจ ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้ความพยายามจนหมดแรง แต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้ความอ่อนโยนความใส่ใจ และการกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ลองหยุดสักพัก หายใจเข้าลึกๆ แล้วดูว่าใจเราตอนนี้กำลังยึดอะไรไว้ ความกลัว ความคาดหวัง ความเสียใจ เมื่อรู้ทัน ลองวางมันลงแม้เพียงชั่วครู่ แล้วดูว่าใจเรารู้สึกอย่างไร อาจยังไม่สงบ แต่ก็เริ่มไม่ดิ้น และเมื่อทำบ่อยเข้า ใจจะเริ่มจดจำทางแห่งความสงบ เริ่มคุ้นชินกับการวางมากกว่าการเกาะเกี่ยว และนั่นคือหนทางที่ใจจะค่อยๆใกล้นิพพานเข้าไปเรื่อยๆ นิพพานไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่อยู่ตรงที่เราเลือกไม่ต่อสู้กับสิ่งที่ควรปล่อย อยู่ตรงที่เรายอมเห็นความจริงโดยไม่หลบตา อยู่ตรงที่เราเริ่มเข้าใจว่า ความสุขที่แท้ไม่ใช่การได้ทุกอย่าง แต่คือการไม่ต้องดิ้นรนกับทุกอย่างอีกต่อไป ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงสภาวะนี้ ไม่ว่าชีวิตจะวุ่นวายแค่ไหน ไม่ว่าปัญหาจะยังไม่จบ ไม่ว่าใจจะเคยหนักแค่ใด เพราะทุกครั้งที่เราหยุดวิ่ง หยุดฝืน หยุดยึด แล้วมองโลกอย่างที่มันเป็น นั่นแหละ เรากำลังแตะนิพพานครั้งหนึ่งแล้วในชีวิต และทุกครั้งที่แตะได้ ใจจะจดจำ แล้วอยากกลับไปตรงนั้นอีก โดยไม่ต้องถูกบังคับ ไม่ต้องถูกเทศนา เพราะใจรู้ว่านั่นคือที่พักที่แท้จริง